นางฟ้าเพิ่นลงมาที่ลอยมาคือจังงวดเพิ่นมาให้42หั่นละ
สวัสดีครับ FC ครับตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม บุญนำโชคก็ได้มาตามตัวเลขจากปู่ชายน้อยนะครับผม ว่าปู่ชายน้อยนี่สิมีแนวทางจังไดมาฝากมาตอนพี่น้อง FC ครับ ในงวดวันที่16กันยายน2565นี้นะครับ มีตัวดีตัวเด็ดตัวใด เป็นตะคือบ่เป็นตะมานบ่นะครับ ก็เดี๋ยวสิเบิ่งไปพร้อมๆกันกับบุญนำโชคนี่แหละครับ ตอนนี้ปู่ก็กำลัง จุดธูปจุดเทียนนะครับ นี่ละ ศาลนี่ละที่ว่าปู่เพิ่นสิปล่อยเลขแล้ว คันได้โชคได้มานี่สิ ให้ FC ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับนี่หลังคามันพังลงมานี่
ข้ากับพัง ได้เฮ็ดใหม่ละบัดนี้
ครับ
เขางวดนี่
สวัสดีครับปู่ชายน้อยครับ
สวัสดีสวัสดี
บาดนี้หลังจากจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยแล้ว สิได้เริ่มการปล่อยตัวเลขนะครับออกไปสู่ พี่น้อง FC ให้เห็นเต็มสองตารถบัดนี้ เป็นจังไดปู่เลขในงวดนี้
งวดนี้เนาะ
ครับ
เลขงวดนี้ก็ได้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นละ
ได้แต่ตองงวด
ปล่อย แม่น ได้แต่ต่องวดเลขออกมาแล้วก็กลางคืนมากับมานั่งเอาน้ำปู
มานั่งเอา
มานั่งเอา
โอ้เป็นเลขนั่งสมาธิได้
นั่งสมาธิได้
แล้ว นั่งสมาธิแล้วจังไดปู่มันแบบมันลอยมาหรือว่ามันจิตเพ่งเล็ง
บ้านนี้เพิ่น แบบนี้เนาะ
ครับ
ที่นั่งไปนี่นางฟ้าเพิ่นลงมาที่ลอยมาคือจังงวดเพิ่นมาให้42หั่นละ
โอ
แบบเดียวกัน
้ นั่งฝ่าลงมา
แม่นเพิ่นลอยลอยลงมา ใส่สุดไทยลงมา
ครับ
บาดนี้เพิ่นก็มาบอก กับมาเขียนใส่มือให้คือจังงวดที่แล้วนี่ละ
ครับ
งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นเขียนให้4 84เนาะ
แมน
448นะ
โอ้ยก็ ลื
<laughs>
มคิดตรงนี้ว่าเพิ่นลอยลงมาดิ
แม่น
เพิ่นลอยลงมาก็เอาแต่84บ่เอา83
กะ83ก็มักอยู่ดอกงวดที่แล้วหั่นแต่ว่ามันออกไปแล้ว
ครับ โอ
แต่ว่าเพิ่น้ลอยลงมามาเขียนให้เรียก3ตัวเนาะ 448นี่ละ
ครับ ครับ
บาดนี้งวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
เอาแต่ต่องวดก่อนเนาะ
ครับ
ต่องวดเพิ่นก็ลอยลอยลงมาคือเก่าหั่นล่ะเป็นนางฟ้าลงมาคือเก่าใส่สุดเก่าล่ะสีทองคือเก่า เพิ่นก็ มาเขียนให้คือเก่าหั่นละ
ครับ
เพิ่นเขียนให้เลข งวดแรกเนาะ
ครับอันนี้คือตองวด
ต่องวด เพิ่นมาเขียนให้359
359
อีกหางหนึ่ง
ครับ
เป็นเขียนให้840
840
แม่น
ได้เลข3ตัวมา2หางซ้ำนี่บ่ปู
สองหาง
โอ้
บาดนี้เลขสองโตเพิ่นให้มาอีก
ให้เลข2ตัวมาอีก
แม่น ให้มา91
91ครับ
91บาดนี้ก็เพิ่นก็เลยว่า9กับ6ตัวเดียวกันเด้อเพิ่นว่าบอก
9กับ6ตัวเดียวกัน
แม่น9กับ6ตัวเดียวกัน
ก็สิเป็น61กันตัวบัดนี้
ก็จะเป็น61
โอ้นั่น มันไปเข้าเลขดังนี่ปู
มันก็บ่จักละเด้ออันนี้ก็ได้
มันสิซื้อได้บ่ล่ะเลข91 61นี่นะ
<laughs> แต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้จังซั่นแต่ต่องวดพุ่น
บ่ โอ้
บาดนี้ช่วงที่สองเนาะเมื่อวันศีลวันพระใหญ่
ครับ ครับ
ปู่ก็เลยมานั่งเอาอีก
ครับ
เพิ่นก็มาให้อีกผู้เก่าหั่นละ
นางฟ้าผู้เก่า
นางฟ้าผู้เก่า
โอ้
เพิ่นมาให้961
961
แต่ว่า61นี่มันก็ไปเข้าแตางวดก่อนอยู่
ครับ
ที่ได้งวดก่อนก็ 61บาดนี้เลขสองตัวเนาะ
ครับ ครับ
เลขสองตัวเพิ่นให้84
84
เพิ่นว่าจังซี่
เอาปูล่องเว้า
เพิ่นว่าจังซี่เลขบางที่มันสิมาตกเก่าเด้อ เพิ่นว่า บางที่มันสิมาตกเก่า
เพิ่นว่าน่ะ
แม่นแต่ว่ามันสิเก่าตัวใด ปู่ก็เลยว่าเงมันสิเก่าตัวงวดที่แล้วที่เพิ่นมาเขียนให้84นี่ล่ะเพิ่นว่ามันมีปัญหาตัวนี้ล่ะ มันสิมาตกเก่าเด้อ
มันสีมาตัวเก่า
บางที่
ครับ แต่ปูคิดว่า มันสีมาตัวเก่านี่หมายถึงว่ามาตัวเก่าตัวที่ปูปล่อยงวดที่แล้ว
แม่นปู่คิดว่าจังซั่น คิดว่ามันสิมา84ตัวเก่า
ก็คือบ่ได้คิดว่ามันสิมา83คือเก่าอีก3งวด เป็นไปได้บ่ปู
กะอันนี้กะให้ FC คิดเบิ่งเอา
พิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
โอ้ คันเขาคันมา83อีกนี่บ่ต้องสืบดอกพากันหงายหลังเบิด
<laughs> นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะบางที่มันสิมาตกเก่าเพิ่นว่านะ แต่ว่า16นี่เนาะ
ครับ
ก็ล่องไว้นำแหน่
ครับ
16ก็17 18นี่ละ
ฮะ
คันมันลงเด้นี่
16 17 18
นี่ละ
เป็นโตกันเนาะ
ตกกันไว้ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ปู่ก็มั่นใจนี่ละ961นี่ละเพิ่นมาเขียนให้
กัน
ตัวนี้ล่ะ
โอ้
แต่ว่า84นี่ปู่เพิ่นสิให้มาให้ ตัวเก่าที่ปล่อยไปงวดที่แล้ว
ครับ โอ้
นี่ล่ะมันคอคิดตัวนี้ล่ะ
ครับ
บางที่เพิ่นว่าบางที่มันสิมาออกตัวเก่าเด้อ
ครับ
เมื่อที่แม่นโตเพิ่นให้ทุกงวดที่แล้ว
ครับ เอาลงให้ FC เบิ่งบัดนี้ นี่บาดนี้ นั่น
แต่ว่าที่แล้วนั้นปู่ก็ปล่อยไป25อยู่ แต่ว่าปู่ว่า25มันอาจสิบ่มาดอก ปู่บ่ให้ลงไปดอก
อืม ครับ
อาจสิบ่มา25
แล้วปู่มั่นใจที่ได้ต่องวดหรือได้ หลังวันพระนี่ อันที่ว่าแบบว่าคิดมักแห้งๆเลยนี่
แต่ว่าที่แน่ๆเนาะ
ครับ
แต่เก่าเพิ่นก็มาให้ต่องวดลังเทียมันเอาไป
ครับ
ที่ตั้งคือจังงวด ที่สองหั่น
ครับ
เพิ่นก็ให้ต่องวดเด้
อืม
ที่สอง หรือมันสิมาหาเก้านี่จังได๋หรือสิมา40ไปจังซั่นเด้
โอ้
นี่เพิ่นให้ต่องวดนี่
ครับ
มันสิมา35ตัวหน้านี่
ก็เป็นไปได้เบิดปูเป็นไปได้
แม่น 3553นี่
นางฟ้าเพิ่นอาจสิมาให้แบบว่า เอาให้ทั้ง ไอ้ให้ได้คิดเอาเนี่ย อย่าให้ได้บอกเบิดเถาะอิหยังประมาณนี้
แม่น แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้มันก็มาเข้าตัวนี้อยู่เนาะ
ครับ
เนี่ย61เนี่ย เพิ่นก็มาให้61นำอยู่
มันโอ้
ช่วงแรก
ครับแต่ตัวนี้ ผมว่าตอนนี้ซื้อบ่ได้แล้วปูดัง61น่ะ61
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้คักเด้61
เขียนให้ชัดเจนเลย
ชัดเจน
โอ
ตัว้แดงจึงครึ่ง แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ชัดอยู่
ครับ
นี่ละปู่ก็ ถ้าปู่เรียนปู่ก็สิเรียนตัวนี้ล่ะ
เล่น61
แม่น
อืม
เพราะว่า ปู่มักตัวนี้ กับตัวนี้ล่ะ
ครับ
กับ18นี่
งามงาม
เพราะว่า เลขงวดนี้จังได๋ก็มาหนึ่ง
แม่นบ่
แม่น มาหนึ่ง
โอ้ เป็นหยังคือมั่นใจหนึ่งบัดนี้ปู่ให้ทำนะ
หนึ่งนี่เนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นกับมา แต่ว่าปู่มั่นใจเพิ่นมาองค์เดียวทุกยาม เพิ่นมา แต่ว่าเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นสี่มือขึ้นจังสี่
อ๋อ
เพิ่นสี่มือขึ้น
ครับ เอานี่เด้อครับเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นซี้มือขึ้นจังซี่ว่าซั่น
เพิ่นยกขึ้นจังสี่ล่ะ
ปู่ว่า อ๋อครับ
แต่ว่าปู่ก็เลยมั่นใจว่า มันต้องเป็นหนึ่ง บ่เป็นหนึ่งกะเฮาก็ตีเป็นหนึ่งเป็นหกได้แม่นบ่
แมน
เฮาลงจังซี่มันก็เป็นหกได้
แมนมันแมนคันร่วมกำปั้นเนี่ยมันเป็นเลข6นั่นล่ะ
แม่น นี่ก็เป็นหนึ่งได้
เป็น6เป็น9
แม่น
แต่คันเบิ่งอีกจังหนึงนี่การ
เพราะว่า
ซี้นิ้วขึ้นจังซี่เป็น3 5 9ก็ได้ตีตรงๆ
<laughs> นี่ มันไปจังซี่มันก็เป็นเลขหกเนาะ
ครับ
ถ้ามีหางขึ้นมา
ครับ
คันเบิ่งแต่นิ้วนี่มันก็เป็นหนึ่ง
เอา
ปู่ก็เลยมั่นใจตัวนี้
เอา
นี่ล่ะ แต่ว่ากับตัวนี้ก็แยกสถิมเด้อ35นี่ เพราะว่าเพิ่นให้ก่อนเนาะ ปู่ปล่อยไปลังเทียมันก็ออกตัวหน้าแม่นบ่
ครับ
หลายงวดเด้
แม่นแม่นปู่
ที่ปล่อยเลข3ตัวไปมาออกตัวหน้านี่หลายงวดแล้ว ที่ออก จังซี่84จังซี่
ครับ
จังซี่96นี่
ครับ
แต่ว่าปู่ก็มั่นใจตัวนี้ล่ะสิเป็นล่าง
18นี่เป็นล่าง
แม่น
นั่น
เนี่ย18นี่ เป็นล่าง
เอาก็ชัดเจนนะปูเนาะ สำหรับแนวทางปูงวดวันที่16กันยายน2565นี่3มื้อนี่
ละ อีก 3 มื้อบ่
รู้เรื่องแล้ว อีก3มื้อนี่รู้เรื่องแล้ว
มันก็บ่หลายหางดอกเนาะเพราะว่าเลขมันจับเอาในนี่ลงไป
บ่หลายบ่หลาย
อันที่เสื้อนี่มันก็สิมีแต่17กับ18นี่
ครับ ครับ
มาปนซุ่มนี่
ครับ บ่หลายหางดอกปูซ้ำนี่
แม่น อันนี้มันก็มีเก่าอยู่
ไปเปิดหมอลำอยู่ไสน้ออยากลุกขึ้นเต้นเด้บัดนี้
เก่า
อ้าว
<laughs> นี่ละ
นี่แหละครับ FC ครับ
ก็ ให้คิดเจารณาเบิ่งเอา
ครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นศาลที่ว่าปูเพิ่นว่าสิคันมีโชคได้โชคได้หมาน
สิไม่เฮ็ดให้เนี่ยละ
ทาง FC ซอยปู
ถ้าหมานงวดนี้
สิได้มาเขาเรียกว่าทนุบำรุงบ่
<laughs>
เออ นั่นละอีหยังนั่นละบำรุงรักษากันนั่นละเฮ็ดศาลให้ พุ่มไหม
มือล่มๆหั่นล่ะล่มก็มาอุ้มเบาเนาะ
ครับ ครับ
มันก็บ่ทันเป็นอันใด
ครับ
คือว่า ถ้าดอกไม้สวรรค์เขางวดนี้ว่าสิยกไม้ออกเบิดเลย
โอ้
สิซ่อมแซมให้เพิ่นไหม
ครับผม
นี่ละปู่ก็มีเท่านี้ละของฝากของต้อน
ครับ
<laughs>
เอาขอบคุณปู่ครับเกี่ยวแนวทางมาแบ่งปัน
ครับ
FC ครับ ขอบคุณคร
ขอให้โชัคดีงวดนี้
บ ครับปู่ครับ
ให้เขาแตกสามตัวให้มาได้สั่งวัดสั่งว่าน้ำกัน
ครับผม